หลายคนอาจมีคำถามนะคะว่าการทำประมงโดยใช้แสงไฟล่อในเวลากลางคืนนั้น จะดึงดูดสัตว์น้ำได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้กลุ่มช่างภาพใต้น้ำจะมาทดสอบให้ดูค่ะ ภารกิจของกลุ่มช่างภาพใต้น้ำที่มารวมตัวกันอยู่บนเรือที่จอดลอยลำอยู่บริเวณหมู่เกาะสุรินทร์ตอนนี้ ก็คือทดลองใช้แสงไฟจากเรือปั่นไฟที่มีดวงไฟติดตั้งอยู่ตรงกาบเรือสาดลงไปในทะเลตอนกลางคืนค่ะ เมื่อเปิดไฟไปได้ไม่นานกลุ่มนักดำน้ำก็ออกเดินทางไปสำรวจใต้ท้องทะเลที่ความลึกกว่า 10 เมตร ทุกคนก็ได้เห็นทั้งแพลงก์ตอนขนาดเล็กมากๆ ไปจนถึงสัตว์น้ำวัยอ่อน และฝูงปลา รวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆ ขึ้นมาหาแสงไฟ นี่เป็นข้อกังวลหลักของกลุ่มนักดำน้ำที่มีต่อการแก้ไขกฎหมายประมงมาตรา 69 ค่ะ ที่จะเปิดช่องให้ใช้เครื่องมืออวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตร นอกเขต 12 ไมล์ทะเลในเวลากลางคืน โดยใช้ไฟล่อ เพราะจากภาพที่เห็นเมื่อใช้ไฟล่อจะไม่ได้มีแค่ปลากระตักเท่านั้นที่เข้าหาแสงไฟและถูกอวนล้อมจับค่ะ ทั้งกลุ่มช่างภาพใต้น้ำรวมถึงประมงพื้นบ้านนะคะ ก็ยังจะออกมาเคลื่อนไหวการคัดค้านการแก้กฎหมายประมงฉบับใหม่มาตรา 69 นะคะ ก่อนที่ร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่การพิจารณาในชั้นสว วาระ 2 และ 3 ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ